ปัญหาของเด็กและเยาวชนในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดจากการที่เด็กนักเรียนส่วนหนึ่งของเราเนี่ยได้หลุดออกนอกระบบ
เด็กกลุ่มนี้ที่เขาต้องหลุดออกก็คือเด็กกลุ่มเปราะบางและเป็นกลุ่มที่มีปัญหาทางสภาวะ ในเรื่องครอบครัวอยู่แล้ว
การศึกษาที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันค่อนข้างแข็งตัว การวัดและประเมินผลเนี่ยมันก็เน้นในเรื่องเด็กเก่ง มันทำให้เด็กที่หลุดจากระบบการศึกษาเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้น
เมื่อเราเห็นตัวเลข หนึ่งจุดศูนย์สอง ล้านคนเนี่ยครับ สิ่งแรกที่รู้สึกเลยคือตกใจครับ ทำไมจึงมีเด็กที่ ไม่อยู่ในระบบ เยอะถึงขนาดนี้นะครับ เราเองเนี่ยก็คงต้องมานั่งดูกันต่อว่าเราจะไปทำอย่างไรเพื่อที่จะร่วมมือกันในการที่จะแก้ปัญหาเด็ก ที่ไม่เข้าสู่ระบบนะครับ
หลักสูตรร่วม
กลุ่มเด็กเปราะบาง
ของโรงเรียนร่วมกับ คิดแผนของเขาเอง
แต่พอเราได้แนวความคิดเรื่องการศึกษาที่ยืดหยุ่น flexible learning เกิดขึ้นเนี่ยโดยยึดเด็กเป็นศูนย์กลาง คุณต้องเป็นนักออกแบบการเรียนรู้ด้วย การศึกษามันกลับมาตอบคำถามตัวมันเองดีขึ้นมากๆ วิชาชีพเราเนี่ยคือเราไม่ทิ้งเด็กไว้ข้างหลังนะ ด้วยการให้โอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกัน แล้วมันช่วยชีวิตเด็กได้เนี่ยผมถือว่าเรามาถูกทางละ
การจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นนี้มันไม่ได้ทำขึ้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาเด็กกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดโดยเฉพาะแต่มันเป็นการจัดขึ้นเพื่อที่เราต้องการพัฒนาและป้องกันและแก้ไขปัญหาพัฒนาเด็กกลุ่มไหนพัฒนาเด็กกลุ่มทุกกลุ่มที่อยู่ในวัยเรียนให้เด็กเหล่านี้ได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเองออกแบบการเรียนรู้เรียนตรงความรู้ความสามารถก็ทำให้เด็กเหล่านี้ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วก็มีความชอบแล้วก็มีความสุขในการเรียนแล้วก็เรียนรู้อย่างมีความหมาย
กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเป็นแม่งานหลัก โดยสพทเนี่ยใช้โครงการในการขับเคลื่อนว่าพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้อง เราก็คิดมิติในเชิงของการศึกษาที่ยืดหยุ่นที่เรียกว่าหนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบ เป็นความยืดหยุ่นที่เป็นทางเลือก นะให้กับผู้เรียนรวมไปถึงผู้ปกครองด้วย ณวันนี้เนี่ยเรามีโรงเรียนต้นแบบอยู่ถึง ห้าสิบสี่ โรงเรียนนะซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง มีรายชื่อของนักเรียนที่ตกหล่นและออกกลางคันจำนวนล้านกว่าคนเนี่ยได้มีการติดตามครบนะเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี่เอง โดยมีเป้าหมายว่าติดตามนักเรียนกลับมาให้มากที่สุดจนเป็นไปตามโครงการก็คือ Zero Dropout จริงๆ ครับ
เราก็จะต้องคิดถึงในเรื่องของการพัฒนาระบบฐานข้อมูล ก็คือการบูรณาการเชื่อมโยงข้อมูลในระดับพื้นที่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิด การติดตาม ค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือ แล้วก็ต้องมีการติดตามเพื่อจะดูว่าเด็กคนนี้สำเร็จบรรลุในด้านการศึกษาที่เขาคาดหวังไว้ไหม ดังนั้นถ้าเราไปคุยกับเขาให้กลับเข้าสู่การศึกษา แล้วเราก็จะมีเรื่องอาชีพ การจัดการหางานให้น้องว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยน้องจะมีเวลาที่ไปทำงาน และส่วนเรื่องเรียนน้องก็จะได้มีเวลาในการเรียนตามช่องทางต่างๆ ที่เราได้ดำเนินการนวัตกรรมการศึกษาที่ยืดหยุ่นรองรับในหลาย ๆ อย่างก็อย่างเช่น หนึ่งโรงเรียนสามรูปแบบ หรือเป็นศูนย์การเรียนตามมาตรา สิบสอง หรือแม้กระทั่งช่องทางในการเรียนโดยโรงเรียนมือถือ ผลที่เกิดขึ้นก็คือเราก็จะได้เด็กที่สามารถจบการศึกษาภาคบังคับ
คนก็มักจะตั้งคำถามว่า เฮ้ยวุฒิมสามมันจะสำคัญอะไร แต่สำหรับกลุ่มเปราะบางคนยากคนจนมสามมันคือใบเบิกทางมันทำให้คุณภาพทรัพยากรมนุษย์ของประเทศเราเนี่ยมันสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งทีเดียวแหละครับ
คำว่าการศึกษานี่คือการพัฒนาคนนี่ ทุกคนมีส่วนร่วมหมด การที่จะทำให้การศึกษาที่ยืดหยุ่นมันคงอยู่ แล้วก็สามารถขยายผลและเกิดการเรียนรู้ที่แพร่หลายออกไป ทุกคนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วม
การที่เรามีภาคีเครือข่ายมาร่วมกันทำงานเนี่ยผมคิดว่า เรากำลังทำให้โจทย์ที่ยากที่สุดในเรื่องการบูรณาการเกิดขึ้นจริงได้เกิดการส่งต่อที่ไร้รอยต่อถ้าเรายึดเป้าหมายเด็กแล้วเราทำงานร่วมกันเนี่ยก้าวเดินไปด้วยกันผมเชื่อว่าเด็กหนึ่งล้านคนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาเนี่ยก็กลับคืนสู่สังคมอย่างประณีตนะ ถ้าเราทำจุดนี้สำเร็จเนาะปัญหาสังคมจะลดได้มากกว่าครึ่งหนึ่งทีเดียว มันไม่ใช่แค่เป็นต้นแบบให้กับสังคมไทยเท่านั้นนะมันกำลังจะกลายเป็นต้นแบบให้กับยูเนสโก ยูนิเซฟแล้วก็หน่วยงานที่เป็นสากลเราต้องเห็นคุณค่าของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของประเทศเลย
ถึงแม้ว่าการเหน็ดเหนื่อยครั้งนี้เราจะไม่ได้ผลตอบรับมาเป็นเงินเป็นทอง แต่สิ่งที่เราได้ตอบรับมาก็คือเราได้ความสบายใจ เราได้ความสุขใจ เราทำประโยชน์เพื่อเด็กๆ
จากการเข้าร่วมประชุมถอดบทเรียนนวัตกรรมการศึกษา เพื่อแก้ปัญหาเด็กนอกระบบทำให้เห็นเรื่องของการจัดรูปแบบการศึกษาได้หลายรูปแบบ ซึ่งแต่ละโรงเรียนก็สามารถที่จะนำไปใช้ปรับให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนตัวเองได้
เราพบว่าเขามีนวัตกรรมเพื่อการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นหลายนวัตกรรมด้วยกันนะคะ เช่นโรงเรียนมือถือ ศูนย์การเรียน หนึ่งโรงเรียน สามรูปแบบ ซึ่งเป็นไปตามบริบทแล้วก็พื้นที่ของแต่ละจังหวัด
เราได้รับโอกาสในการเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบการจัดการศึกษาที่สอดคล้องและก็เหมาะสมกับเด็ก
และที่สำคัญก็คือในการถอดบทเรียนเนี่ย เราจะได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์อย่างหลากหลายจากหลายๆโรงเรียนใน ยี่สิบห้า จังหวัดในการที่จะแก้ปัญหาช่วยเหลือเด็กนะคะเพื่อไม่ให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา
จากการทำกิจกรรมครั้งนี้ค่ะเลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยที่ทางสพฐและกสศได้จัดขึ้นเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยได้ร่วมมือกันแล้วก็งานนี้มันก็จะสำเร็จ ได้แน่นอนค่ะ
หน่วยงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ต้องขอขอบคุณคณะผู้ร่วมดำเนินการในการจัดทำแผนขับเคลื่อน สาม ปีเนี่ยให้เราได้มีนวัตกรรมในการดำเนินการใช้เป็นรูปแบบในการถอดบทเรียน โดยไม่ได้หวังอะไรแล้วก็โดยคิดอย่างเดียวว่าเพื่อเด็กที่หลุดออกไปแล้วและให้กลับเข้ามาค่ะ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับก็คือภาคีเครือข่ายในการมีส่วนร่วมกันในการศึกษาทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมแล้วก็เครือข่ายผู้ปกครองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกสศหรือกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาที่เป็นภาคีเครือข่ายที่ยืนเคียงข้าง ร่วมกับสพฐมาโดยตลอดเพราะว่าในปัจจุบันการมีส่วนร่วมที่เรียกว่าทุกคนเพื่อการศึกษาและการศึกษาเพื่อทุกคนเนี่ยมันเป็นปรัชญาที่ที่ที่ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนจริงๆ